ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ร้านอุดมพรเทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่สิบแปดนะครับพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมมีรถ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้รถใช้การใช้งานนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เอาไปใช้การใช้งานนะครับ เป็นรถขนาด สี่สิบเจ็ดเร่งมานะครับเป็น แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ผมขอขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับรถเครื่องเกียร์ปั๊มดีรถจะมีขาบเหลืองๆแน่นะครับแต่รถใช้งานได้ปกติแน่นๆครับบูทสลักแน่นๆเลยครับไม่มีโยกนะครับ เห็นสภาพจังซี่นี่แน่นนะครับเครื่องเกียร์แน่นนะครับ เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับ ระบบ ดีนะครับบูทสลักแน่นๆเลยนะครับเพิ่นเฮ็ดมาใหม่นะครับบูทสลักแน่นๆนะครับเจ้าของทำมาใหม่นะครับเพิ่นเอามาโทน turn แอล ห้าสิบ ผมนะครับ เอามา turn แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ เพิ่งเอามาจากบ้านเพิ่นนะครับ ก็มารีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเลยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับตัวสุดท้ายนะครับก่อนจะเป็น แอล ห้าสิบ นะครับ จดทะเบียนปีห้าหกนะครับโอ้ยปีห้าหกนะครับก่อนจะเป็น เอส พี นะครับ รถเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานพ่วนนะครับผานเป็นผานของ ซี ซี ที นะครับเหมือนตาช้างนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นสีเหลืองครับใบเต็มนะครับบ่ได้ค่อยได้ใช้งานนะครับเบิ่งเป็นทิมไว้ส่วนมากใส่ตะโรตารี่นะครับ นะผานใบเต็มท้าย ท้ายก็มีขาบเหลืองๆนี่ นะครับเดี๋ยวผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดสีเฮ็ดหยังก็ได้ครับแต่บ่มีสนิมนะครับ ท้าย นะครับ ยางก็สภาพพอได้อยู่ปีหนึ่งนะครับ บืนใส่ก็ได้อยู่ปีหนึ่งนะครับยางก็ตามที่เห็นเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยางพอใส่งานได้อยู่ครับพอ รถคันนี้ เครื่องดีนะครับเครื่องดีเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับนะ เดี๋ยวผมสิมา สตาร์ทเครื่องให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปสิสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งเบิ้งครับใบมีดครับนะ ใบมีดนะครับใบมีดสวยใบมีดก็คมมีอยู่นะครับ นะ บ่ค่อยงามปานใดนะครับสีสันบ่ค่อยงามปานใด นะครับแต่ว่าผู้ใดหาใช้งานบ่ผิดหวังครับราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยโลนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยโลรถคันนี้ปีห้าหกนะครับพร้อมใช้งาน นะครับรถพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยครับบ่ต้องซ่อม เจ้าของเพิ่นเฮ็ดบูทเฮ็ดสลักมาเนียนๆครับ เครื่องเกียร์ถ่ายดีนะครับถ่ายบ่หอนเครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับ เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับนี่สีตัวเครื่องกับสีเดิมอยู่ครับนี่ สีตัวเครื่องกับสีเดิม นะครับ บอกก็มีขาดแน่ครับ นะขายตามสภาพนะครับมีใส่เปลี่ยนให้เขามาคุยกันครับรถคันนี้ใส่งานอยู่พันจุบโอ้ยน่าจะเป็นพันนะครับไม่ขาดนะครับ น่าจะ หลายกว่าพันอยู่นะครับนะ นะครับสนใจโทรศูนย์หกสี่นะครับสี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ ศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปดครับบ้านแค่นดำ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านเชียนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องบ่เคยแกะนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ใส่งานมาเป็นน้ำแน่โคกแน่จังซี่นะครับ หลังคาก็บ่แตกครับพอใส่แต่สำหรับผู้ใดที่หาไปใส่งานนะครับก็บ่อ่า บ่ซีเรียสเรื่องสีสันนะครับเอาไปใส่งานยาวๆเลยรถคันนี้นะครับ เอาไปเฮ็ดสีเฮ็ดหยังเอาผู้มักสีงามๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงครับราคานี้ครับสี่เจ็ดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงหอดสามแสนกว่า สามแสนสามแสนกว่านะครับสภาพนี้พ่อใส่นะครับ ใส่งานได้คือกันครับเนียนๆคือกันครับมาลองเบิ่งได้ครับ บ่มักกับบ่เป็นหยังมาลองเบิ่งได้ มักถูกใจค่อยซื้อครับเครื่องนี่บอกเลยว่านิ่มกริบเกียร์ก็นิ่มเครื่องก็นิ่มนะครับนะ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทส่งฟรีสามร้อยโลนะครับภาคใต้ภาคเหนือส่งหมดนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับส่งได้หมดทั่วประเทศแต่ต้องเข้ามาเบิ่งรถก่อนนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับเข้ามาดูรถถึงจะเก็บเงินปลายทางได้นะครับถ้าเขาบ่เข้ามาเบิ่งรถบ่ ผมบ่ขายออนไลน์นะครับผมไม่ขายส่งเก็บเงินหน้าบ้านนะครับกรณีเก็บเงินหน้าบ้านต้องมาดูรถก่อนมัดจำสี่ห้าพันเก็บเงินหน้าบ้าน ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าบ่มาเบิ่งผมบ่ส่งนะครับอ่ะ ศูนย์หกสี่นะครับ สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดนะครับเบอร์โทรข้างรถเลยครับศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปดครับบ้านเช่นดำนะครับรถอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับอ่ะสำหรับ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้เบิ่ง เครื่องนิ่มมากนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยเครื่องปลารถใหม่นะครับ บอกเลย ฟังเสียงเครื่องหรอครับ นิ่มดีครับ รถดีพร้อมใช้งานนะครับ สภาพก็อยากเหลืองสีอยากสีสันอยากอยากเหลืองแต่ว่าฝากระโปรงงามอยู่เลยครับ ฝากระโปรงนี่งามอยู่แต่ช่วงล่างก็อยาก เหลืองๆแน่นะครับแต่บ่มีผุนะครับบ่สอดนะครับ เอาไปใช้งานเลยครับบอกเลยรถคันนี้ครับรถเจ้าของเพิ่น เอ่อเก็บ บูทสลักมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิยกผานให้เบิ่งนะครับ ยกผานให้เบิ่ง ไฮโดรลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ เบิ่งบูทสลักนะครับ บ่โยกเลยนะครับนี่ เอ่อเดี๋ยวขอใส่เท้าเลยนะครับบ่สุภาพในจักหน่อยนี่อ่าบ่มีโยกนะครับนี่สลักแน่นๆเลยครับนี่เห็นบ่ บ่มีโยกบ่มีกอกมีแกกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผู้ใดได้ไปนะครับเห็นบ่ บ่มีโยกนะครับ ไม่มีหลวมนะครับบูทเบิดบ่มีหลวมนะครับเห็นสภาพนี้บ่หลวมนะครับเนี่ย บ่มีโยกนะครับบ่มีเสียงกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กนะครับบ่โยกเลยนะครับแน่นเปี้ย นี่นะครับ เป็น อ่า เป็นคนเฒ่านะครับมีหลวมมีหยังเนี่ยเพิ่นก็ไปเก็บเลยนะครับรถคันนี้แน่นมากนะครับเห็นสภาพจังซี่แน่นๆเลยครับ ครับคือผมบอกแล้วครับเอาไปใช้งานได้เลยครับบ่ต้องเอาไปซ่อมครับเอาไป ลงลุยงานได้เลยเพราะว่ารถมันก็ใช้งานอยู่แล้วนะครับ มาเบิ่งหางครับ หางขึ้นดีนะครับบ่ต้องเร่งนะครับไม่บ่มีกระตุกบ่มีหยังนะครับ บ่มีกระตุกนะครับ เครื่องนี่บอกเลยว่านิ่มกิ๊บปานรถใหม่นะครับรถปีสูงนะครับปีห้าหกนะครับ เออเครื่องนิ่มเลยนะครับ ไปได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังเลยครับ นี่ ไปได้ไปใช้งานบ่ผิดหวังเครื่องนิ่มนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีโฟวินใช้งานได้นะครับ นะนี่ สตาร์ทใหม่ครับ นะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ยกไว้บ่มีลงนะครับหางบ่มีกระดุกบ่มี ลันนะครับ กระทะบ่แตกนะครับรถ รถก็เป็นรถ เพิ่นก็ใส่น้ำแน่โคกแน่นะครับมันก็มีขาบเหลืองแน่แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับแน่นครับบอกเลยว่าแน่นครับสภาพนี้ เห็นสภาพเป็นสีบอกเลยเลยว่าแน่นนะครับบางคันนี้โยกรวมหมดแล้วนะครับนะผู้ใดหารถใช้งานนะครับ ผู้ใดหารถใช้งานแต่บ่ซีเรียสเรื่องสีสันนี่เอาไปนี่ บอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับรถคันนี้ แน่นเปี้ยนะครับอ่ะสองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ อ่ะผมส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับแต่ต้องมาดูรถก่อนนะครับถ้าไม่มาดูรถผมไม่ส่งนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูรถก่อนไม่รับเงินโอนไม่รับเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้น นะครับผมบ่รับเงินมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าบอกมาเบิ่งรถผมบ่ส่งนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม